เคลียร์ร้อยใครเกาเสียล้าน Scalp Survival ครั้งแรกของโลก กับบททดสอบความแข็งแรงของหนังศีรษะฝ่าเหงื่อ ความร้อน ความมัน ที่จะทำให้คุณต้องเกา แต่แค่ไม่เกาก็ลุ้นเป็นเจ้าของเงินรางวัล 1 ล้านบาท สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขัน Scalp Survival ครั้งแรกของโลก สู่ภารกิจพิชิตความคัน กับการแข่งขันรายการสุดยิ่งใหญ่เคลียร์ร้อยใครเกาเสียล้านครับ ซึ่งทีมงานของเรานะครับได้ทำการคัดเลือกผู้เข้าแข่งขันมาแล้วเนี่ย100 คนจากทั่วประเทศไทยเลยนะครับ เกมเนี้ยแค่ไม่เกาก็ลุ้นเป็นเจ้าของเงิน 1 ล้านบาท โดยเราเนี่ยจะแข่งขันกันทั้งหมด 4 รอบการแข่งขันด้วยกันนะครับ และจะคัดผู้เล่นออกไปเรื่อยๆ จนเหลือผู้ชนะเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น งานนี้นะครับ ใครเกาตกรอบทันที และจะได้รับเคลียร์สูตรใหม่ ปกป้องจากรังแคมั่นใจ 100% เราไปพบกับโฉมหน้าของผู้เข้าแข่งขันทั้ง 100 คนกันเลยครับ ถึงเวลาของการแข่งขันกับเกมแรกของเรากันแล้วที่มีชื่อว่า The Heat Test บททดสอบแรกนะครับ ที่ผู้เข้าแข่งขันทุกคนเนี่ยจะต้องแข่งกันกินเผ็ด ฝ่าความร้อน ความคัน ควันขโมงที่ทำให้มีเหงื่อ และความมันที่หนังศีรษะ เราจะคัดผู้เข้าแข่งขันออกทั้งหมด 50 ท่าน โดยเราเนี่ยจะมีอาหารเผ็ดให้ผู้เข้าแข่งขันกินกันทีละจาน และแต่ละจานจะมีความเผ็ดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และผู้ที่ร้อนเผ็ดจนทนไม่ไหวแล้วยกมือขึ้นเกาหัวท่องไว้นะครับ ใครเกาเสียล้าน ทุกคนพร้อมไหม อาหารเผ็ดจานที่ 1 คือ ลูกชิ้นเผ็ดระดับหนึ่ง กินเฉยๆก็กลัวว่ามันจะง่ายเกินไปครับ ดังนั้นเราต้องมีตัวช่วยสายแกล้งมาด้วย ขอแนะนำตัวคัน เริ่มได้เลย ใครที่ทานหมดแล้วยกมือตะโกนเคลียร์นะ ทีมงานวิ่งเข้าไปดูครับ
เนี่ย
เฮ้ย โอ้โห ทีมงานจับตาดูระวังมือนะครับ 79 ระวังมือนะครับ เมื่อกี้เกือบเลยคิ้วแล้วนะจ๊ะ ทีมงานตอนนี้6สบอกไม่ไหวนะครับ มั่นใจเหรอ เอาเกาหัวแล้วที่8 7ออก เหลืออะไร เฮ้ย
จะเต้นเฉย
ผู้เข้าแข่งขันที่เหลือ 99 ท่านครับ อาหารเผ็ดจานที่ 2 ครับ นั่นก็คือมาล่าเผ็ดระดับ 2 นั่นเองครับ เริ่มครับ ตอนนี้ 85 ไปแล้วนะครับ อย่าลืมว่าเราจะคัดแค่ 50 เราไปต่อในรอบต่อไปนะครับ เขาดู enjoy นะครับผม ล่าสุดตกรอบไป 12 คนแล้ว เหลือเพียงแค่ 88 คนนะครับ อาหารเผ็ดจานที่ 3บะหมี่เผ็ดเกาหลี เผ็ดระดับ 3
ก็มีความคันนิดนึงแต่ว่าเราก็ยับยั้งชั่งใจได้ค่ะ
ผมกลัวเกมที่หนึ่งมากที่สุดเลยเพราะผมเป็นคนทานเผ็ดไม่ได้เลย
ไปแล้วเฮ้ยระวังมือระวังมือ เขาเริ่มกินกันช้าลงช้าลงทุกที 94 ออกครับ ทำไมอ่ะ เก๋ไก่ไปแล้วเหรอ เก๋ไก่ไป
เผ็ดจนคันหัว
อีกคำหนึ่งคำหนึ่งคำหนึ่งหมดแล้วเว้ย พี่เทขออนุญาตมอบตัวช่วยให้กับเพื่อนๆนักแข่งเราทุกคนนะครับ กับบุฟเฟ่ชาไข่มุกและของหวานที่มาพร้อมกับพรีเซนเตอร์ของเคลียร์นายณภัทรจ้า
แต่ต้องยอมเกาแล้วเสียเงินล้านมาแก้เผ็ดกับนายดีกว่า
จริงๆนะครับ ใครที่อยากหายเผ็ดนะครับ มาอยู่กับผมตรงนี้ได้นะ
นายชวนขนาดเนี้ยต้องเกาแล้วเสียเงินล้านแล้วล่ะครับ
เพราะฉะนั้นนะครับ ยอมเกาเสียล้านแล้วมาอยู่กับผมตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับผม
18 ไปจ้า 007 ออกจ้า แม่นายณภัทร 4 คนนี้เขายอมออกจากเกมทิ้งเงินล้านเพื่อมากินขนมกับยูนะเว้ย
อยากกินมากระหองค่ะอยากกินมากระหอง
โอ้โห แล้วจะทรมานกันไปทำไมครับเนี่ย
ป้อนชาไข่มุกป้อนมากระลองได้ทั้งวันเลยนะครับ
มาต่อกันที่อาหารจานที่ 4 ครับ นี่คือลูกชิ้นนรกแตกระดับ 4 ครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
กูจะเอาตังค์ไปปิดแชร์แม่ให้ได้
ทุกคนต้องเกรงกลัวผมแน่นอนครับผมคันหัวผมคันอะไรผมไม่เกามา 2 ปีแล้วผมฝึกมาทุกวัน
41 เคลียร์ครับ 58 เคลียร์โอ้ย49 ยังไหว หาเกาได้ไหม
มาเลย วันนี้ไม่มีทางเกาหัวแน่นอน นี่เอางี้เลยดีกว่า
คันหัวแล้ว 30 ยกมือแล้วพูดว่า เนี่ย ทุกคนว่า13ควรจะอยู่หรือควรจะไป
ไม่ไป
พอกินไปสักพักมันเริ่มแบบชาขึ้นมาที่มือ มือเราเริ่มสั่นแล้ว
ลูกสุดท้าย เธอกินหมดไว้013
เริ่มต้นที่100ตอนนี้เหลืออยู่แค่65คนครับ จานที่5มาล่าโลกาวินาศระดับ5ครับ จานที่5รอคุณอยู่กิน
84หมดเว้ย84เจ๋งมากครับมาแรงมาก ออกไป42เหลือแค่8คนครับ หลายคนถามมาว่าทำไมเราถึงเปลี่ยนไฟเป็นสีแดงนะครับสาเหตุที่เปลี่ยนเป็นสีแดงเพราะตอนนี้ Top 50 ก็จะไปสู่รอบต่อไปและบอกได้เลยว่าไม่ต้องกินด้วย เพราะฉะนั้น เรายังรออยู่อีกแค่เบอร์เดียวเท่านั้นนั่นคือหมายเลข ถูกต้องแล้วครับทางบ้าน13นะฮะ
ไม่ไหวจริงๆพี่แบบคันจนเราอยากจะสระผมเลยอะณเดี๋ยวนั้นเลยอะ
13ออกจ้า
จานที่ 5 ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จานที่ 6 บะหมี่เผ็ดไฟโลกันระดับ 6
50 คนแรกที่ทานหมดก่อนได้เข้าสู่รอบต่อไปขอให้ทุกคนโชคดีถ้าพร้อมแล้วกินครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย3 4น่ากลัวมากกินให้หมดกินให้หมด
มันแบบมันทั้งเผ็ดทั้งลิ้นแข็งด้วยไงแล้วก็ชาไปหมด
038 ออกครับ
กินได้ครึ่งนึง หนูวิ่งเลย
เหลือแค่10คนสุดท้าย73ออกจ้าเหลือ9คน เอาละครับ ขออีก7คนครับ มา3เกียร์ค่ะไปนะเกียร์ เบอร์3ยกมือยกมือ พูดว่า ไป
คือแบบไม่เคยกินเผ็ดอะไรเท่านี้มาก่อนเลย
เอาละครับขออีก7คนครับ16ยังกินอยู่24ยังกินอยู่ครับยังมีโอกาส31ยังมีโอกาสครับ อีก6คนยังได้เร็ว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 31นั่นแหละโอ้โหทั้งหมดคำนี้นะเหลือคำเล็กสุดท้าย31 70 24เฮ้ย24 31ยังไม่ต้องกิน คนนั้นออกไปแล้วเท่ากับอยู่เข้ารอบเย้24ไปอยู่เข้ารอบ เอาน้ำให้น้องหน่อยไป และในที่สุดเราก็ได้ผู้เข้ารอบต่อไป 50 คนในเกมแรกแล้วนะครับ
มันคันพี่
ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้เงินล้านในวันนี้ ขอด้วยแบ่งมาให้สักนิดนึงก็ยังดี
เผ็ดที่สุดในชีวิตแล้ว ร้อนทั้งตัวแล้วแบบแล้วว่ามือเนี่ยแบบอยากจะ เอามาเกาหัวมากๆ
เผ็ดจนรู้สึกแบบเหงื่อออกเต็มตัวพี่ทั้งหัวทั้งตัวไปหมดแล้ว
ใครจะไปทนไหวคะเงินล้านก็เงินล้านเถอะ
สำหรับผู้ที่ตกรอบนะครับไม่เป็นไรเลยนะฮะผมมีเคลียร์สูตรใหม่ให้ทุกคนกลับไปสระผมที่บ้านด้วยนะครับเพราะว่าเคลียร์สูตรใหม่เนี่ยมีเทคโนโลยีขจัดรังแคที่ดีที่สุดด้วย power factor สยบรังแคมั่นใจ 100%
คุณผู้ชมครับและนี่แหละครับเป็นเพียงแค่เกมแรกของเคลียร์ร้อยใครเกาเสียล้านเท่านั้นนะครับความสนุกยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและเงินล้านก็ยังรออยู่ที่เกมสุดท้ายใครจะเป็นผู้ที่มีหนังศีรษะที่แข็งแกร่งที่สุดและเป็นผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวในเกมนี้ต้องมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในเกมหน้าเร็วๆนี้กับเคลียร์ร้อยใครเกาเสียล้านบ๊ายบายครับ
ด่านต่อไป Dirt and Dust Challenge กับการฝ่าพายุฝุ่นควันและรังแคที่จะทำให้คุณคันจนต้องเกาอย่าลืมนะครับใครเกาเสียล้าน